อือหือ ส่งมันได้ทุกคนนะครับผม เดี๋ยวให้ลูกพี่เขาเดินข้ามถนนไปก่อน <laughs> สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator ยี่สิบห้า ครับผมวันนี้ผมนะป๊อป สามดี จะพาทุกคนมาอัปเกรดเจ้าช้างไวไฟนะครับผม ตัวนี้เนี่ยฮะเป็นรุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด นะที่ผมสร้างขึ้นมาครับผมนะฮะแล้วก็วันนี้เรามากับเทนเลอร์นะครับผม ไอ้ฮิโน่นะครับผม สาม เอ็ม ครับผมตัวนี้เป็นรุ่นที่ เขาแจกนะครับผมนะฮะแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นเจ้าของครับผมนะฮะอืมผมก็เอามาแปลงนะครับผมเป็นเวอร์ชั่นยี่สิบห้านะครับผมนะขออนุญาตไปทางเจ้าของด้วยแล้วกันนะครับก็ทักท้วงมาได้เลยนะครับผมจะให้เครดิตด้านล่างครับผมนะฮะในคันนี้นะฮะเป็นเจ้าช้างไวไฟที่ผมอัปเกรดมานะครับผม ก็จะเป็นหน้ากากครับผม ที่ทำทรงยื่นขึ้นมานะครับผมนะฮะ แล้วก็ตัวปากเกี่ยวนะครับปรับขนาดให้มันดูเข้าทรงนะครับให้มันเล็กลงนะครับผมนะ ตัวที่แล้วนี่ผมใส่เหมือนมันใหญ่ขึ้นมากมันใหญ่มากนะทุกคนนะ มันดูแบบล้นนะทุกคนนะครับดูไม่สมจริงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มากับล้อแทร็ก แบบหมุนอิสระเวลาเลี้ยวครับผมนะฮะ ทำให้รถดูสมจริงขึ้นนะครับผมมาพร้อมกับล้อแทร็กที่ เป็นทรงรับกับ roller ด้านบนครับผมอืม นะฮะทำให้รถ มีความสมจริงครับผมเอ้ยแล้วก็ ฝาข้างเจาะทะลุนะครับผมนี่เป็นรูปช้างแล้วก็รวงข้าวนะครับ อืมนะฮะเกษตรพัฒนา เค พี ไอ นะครับผมด้านหลังปิดเครื่องยนต์คัมมินนะครับผมนี่นะครับแล้วก็เป็นท่อเลดนะครับผมตกแต่งนะครับ <laughs> ช่วงล่างอืมนะครับผมนี่ตัวเดินแล้วก็ ชุดปั๊มนะฮะ มอเตอร์ครับผมอืมเรามาดูฝั่งซ้ายครับผมนี่ cover ปั๊มไฮดรอลิกท่อเอถังไฮดรอลิกครับผมนะตรงนี้ โดยรวมแล้ว ไม่ได้อัปเกรดอะไรขึ้นมาใหม่เยอะเกินนะครับผมแค่เป็นหน้ากากนะครับผมนะทำให้มันยื่นออกมานะครับเป็นจะงอยนะครับเหมือนจะงอยปากนะครับแหลมขึ้นมานะครับผมไปดูตัวเก่าได้ครับผมตัวเก่ามันจะเป็นหน้าตัดตรงๆครับผมนะดูไม่สมจริงครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะทำการย้ายรถนะฮะไปที่หน้างานนะครับผมนะเอ้ยมาขึ้นเทรลเลอร์ดูครับว่าทรงมันจะสวยงามขนาดไหนครับไปดูกันเลยครับผมอืมนะครับโอ้ยเสียงทุกคนล้อเลี้ยวอิสระครับผมเลย ขับง่ายเลยครับผมไม่ต้องเลี้ยวเยอะนะฮะ ตั้งลำง่ายครับผมอืม นี่ ไปครับ อืมโอ้ยโอ้ยเกือบตก เกือบตกฮะ <laughs> โอเคครับผมสวยงามครับ ดับเครื่องครับดูทุกคนดู แจ่มครับ คู่กันเลยครับกับรถแนวคลาสสิกเนี่ยครับผมนะเป็นรถรุ่น วินเทจนะทุกคนนะครับ เอ้ดูมุมนี้ โอเคเดี๋ยวเราลองขับคันนี้ไปหน้างานกันเลยครับผม เก็บเครื่อง สตาร์ทเครื่องเก็บบันไดฮะอืม นี่สามชาติสักหน่อย ไปครับนี่โหดมากเลยครับ นี่ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยอะไรกันนะครับผมนะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบนะฮะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับผม ผมจะย้ายไปนู่นครับผมนะฮะ ที่นาลึกๆนั่นเลยนะครับ การทดสอบระบบเกี่ยวให้ดูกัน อือหือ ส่งมันได้ทุกคนนะครับผม เดี๋ยวให้ลูกพี่เขาเดินข้ามถนนไปก่อน <laughs> นี่ เอ้ย ติดต้นไม้ เอ้ยบักอะไรวะ ขอหลบไปแบบไปฝั่งนี้สักหน่อยทุกคน มันติดเนี่ย อือหือ สวยงามสวยงามฮะ หาทางลงหาทางจอดดีๆก่อนนะ โอ้โหแปลงนานี่ยาวมากนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจอดประมาณตรงกลางนี้แล้วกันนะครับ กลางบันไดลงฮะ โอ้โห โอเคขึ้นเลย เนี่ยระบบไฟสีเหลืองเลยทุกคนดูฮะ พร้อมเกี่ยวพร้อมเกี่ยวครับอือหือ นี่ หมุนให้ดูก่อน โอ้โห สวยงามครับ ใกล้เคียงกับรถจริงเลยทุกคนครับผม ระบบเริ่มอัปเกรดแล้วทุกคนนะครับโอเคกลางอุ้มฮะ นี่วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนนะครับผมก็ไม่ได้กางร่มนะครับ ผมทำการเกี่ยวกันเลย จัดการผ่าตรงกลางนี้เลยนะฮะก่อน เกี่ยวเป็นสองช่วงครับ ฝั่งด้านในก่อนเอาฝั่งด้านในก่อน ดูฝุ่นทุกคน ทำได้เหมือนจริงมากนะทุกคนฝุ่น นี่โย ฝุ่นเยอะไม่ดีฮะ ต้องใส่หน้ากากเดี๋ยวจะ เป็นโรคปอดนะทุกคน <laughs> คนขับนี่ไม่ใส่หน้ากากเลยทุกคนดูชิลมากเลยเนี่ย เราช้างไวไฟเกษตรพัฒนาครับผมเฮ้ยระบบฟางก็ อัปเกรดขึ้นมาใหม่ครับไม่ได้ออกเป็นเส้นแล้วนะครับผม เปิดไฟกระพริบไว้นะฮะ เพื่อให้รู้ว่ารถกำลังทำงานนะครับผม อ่ะขอจะปิดไฟแสงสว่างก่อนแล้วกัน ได้ เครื่องจักรกำลังทำงานครับให้โปรดระมัดระวังครับ นี่ระบบ turn ระบบ turn ดู สุดจัดครับผม ใครที่สนใจ mod ติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผม มีทุกเวอร์ชั่นเลยครับตอนนี้ฮะ ก็ฝากไป ติดตามเพจด้วยแล้วกันครับ เพราะว่าข่าวโปรโมชั่นต่างๆผมจะลงไว้ที่เพจนะครับ มีจัดโปรนะครับผมนะฮะใครที่ติดตามไว้ก็จะ ไม่พลาดโอกาส นี่ครับผม รายละเอียดคันนี้ผมตีเปอร์เซ็นต์ให้ประมาณ เก้าสิบ นะฮะ เก็บรายละเอียดนะครับผม เฮ้ย ก็เดี๋ยวทยอย อัปเกรดไปเรื่อยนะครับผมติดตามไว้เลยนะใครที่ชื่นชอบ รถแบบสไตล์ไทยๆครับ ตรงไหนที่ดูแล้วไม่ค่อยสมจริงไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ก็ ผมจะปรับแก้เพิ่มขึ้นมาฮะ เก็บรายละเอียดเพิ่มเข้าไปครับนี่ ช่วงหลังนี้ก็มีทยอย อัพรถรุ่นใหม่มาบ้างครับผมแล้วก็ โมรุ่นเก่าครับ ให้ดูสมจริงขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้ประมาณนี้ ยาวไปยาวไป เหมือนมันจะมืดๆนะ ไม่แน่ใจว่ากี่โมงเลยนะฮะ <laughs> ไอ้นี่ผมเกี่ยวว่าผิดฝั่งหรือเปล่าวะ อ๋อถูกแล้วถูกแล้วเกี่ยวด้านในมาครับผม แรงยาวมากทุกคน แรงยาวมาก เอ๊ะมาติดบั๊กรถเนี่ยเป็นไรไม่รู้ โอเคเดี๋ยวผมขอขยับรถคันนี้ไปก่อน เหมือนมันมี อะไรสักอย่างที่เป็นเหมือน มันติดนะฮะทุกคน ขยับออกนิดนึง ได้ไหม ได้แล้วนะฮะ นี่เกี่ยวให้สมจริงครับ แล้วแทงข้างแล้วก็ถอยครับผม จะไม่หมุนเยอะนะครับในแปลงนาครับผมเดี๋ยว เจ้าของนาบ่นครับผมนะเรื่องเป็นรอย <laughs> ลึกนะครับเพราะว่าดินแห้งไปเนี่ยนะครับผมถ่ายยากนะ เคยมีประเด็นครับ <laughs> รถเกี่ยว เลี้ยวเยอะเกินไปครับ ตอนเป็นโคลนไม่เท่าไหร่ครับผมตอนดินมันแห้งมาครับตอนถ่ายโอ้โห เจ้าของนาว่าถ่ายโคตรยากเลยทุกคน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะครับผม <laughs> นี่ ใครที่สนใจคันนี้สามารถติดต่อได้เลยครับผม เกมฟาร์มิ่งยี่สิบห้า ราคานี้ก็ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ผมจะปรับ ตามที่ว่าใครที่เป็น ลูกค้าเก่านะครับ แล้วก็ ประวัติดีนะครับ ไม่มีการ เอารถไปขายต่อนะครับผม ก็จะ ลดให้นะครับราคา ดีๆแน่นอนครับผมอืม ยาวจริงครับแปลงนี้เดี๋ยวผมจะพา เกี่ยวสักหนึ่งรอบนะ ถึงแค่ตัวรถเทรลเลอร์นะฮะ เราจะให้หมดนี่นี่ยาวแน่นอนครับมีเป็น ชั่วโมงแน่นอนฮะ ใกล้เคียงกับ เวลาจริงเลยครับผม นี่ เจ้าช้างไวไฟครับผมไปไปจวดจวด นานี้ไม่มีน้ำครับผมนะ นี่ดูดูหน้ากากมันยื่นออกมาทุกคน รถสวยขึ้นเยอะเลยนะฮะ ไปเทียบกับคลิปเก่าได้ครับผมหน้ามัน เป็นหน้าตัดตรงๆเลยครับผมนะฮะ ดูไม่สมจริงครับผมนี่ดูโอ้โห ทำให้ รู้สึกอยากเล่นนะครับ <laughs> ระบบ control นะครับยังไม่ ทำการ ติดตั้งว่าให้มันโยกตามมือนะครับผม เราอัปเกรดไปเรื่อยครับโอเคเดี๋ยวเที่ยวหนึ่งครับไปถึงแค่ตัวรถเทรลเลอร์ครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ยิงยาวไปก่อนนะกัน ฝากถึงใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะกดแค่ครั้งเดียวนะครับผม <laughs> อย่ากดสองครั้งนะครับ สองครั้งเนี่ยมันจะ เป็นการยกเลิกติดตามนะครับผม <laughs> ก็ใครที่ติดตามทางเพจแล้วก็ช่อง YouTube นะฮะ สามารถแคปจอแล้วก็ ส่งให้ทางแชทเลยครับผมนะฮะ จะมีส่วนลดให้ครับผมนะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะทั้งสองช่องทางเลย ฝากด้วยเลยกันเนาะนะไปจะถึงอยู่แล้วเนี่ย แตะเบรกแตะเบรกทำไม นี่ โอเคครับผมนะนี่ ถึงครึ่งหรือยัง เออไม่ถึงครึ่งอุ้มนะครับผมเกือบครึ่งเลยนะทุกคนนะ นี่ โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมใครที่อยากชมแบบไหนก็ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับมีโอกาสก็จะจัดให้ผมไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย